1,000 บาท
แล้วมาดูพร้อมๆกันว่าคุ้มไหมเพราะเราเองก็ยังไม่รู้เพราะมันเรียกว่ากล่อง
ใช่ ซุ่ม
สุ่มราคา 1,000 1,000 ส่งฟรี
บาท บาท ทุเรศ
ไม่อันนี้ไม่ส่งฟรีอันนี้เสียตังค่าส่ง150 บาท
อ๋อ
เราจะไปเปิด
กัน
ไม่เปิดเลยสิ
เอาคนเลยเหรอ
1 2
สวัสดีครับวันนี้กับอิคคิว เลบรอน FamilyFun อีกแล้วนะคะวันนี้เรามาเปิดตัวที่
Family Fun นะครับผม นาตาข่อยวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ
เนาะ วันนี้ทุกคนเราจะมากินอาหารทะเลอีกแล้วก็คือเราจะสั่งกล่องสุ่มมาอีกแล้ว
ใช่ เราสั่งมาแล้วคราวที่แล้วเนี่ยเราสั่งกล่องสุ่มราคาเท่าไหร่นะ
ใช่ 500 บาทนั่นเองสามารถไปดูได้
ถ้าเพื่อนๆเคยดูก็ไปดูได้เลยคุ้มไหมตอนนั้นคุ้มไหมแต่ว่าไง
ใช่ ป๊า มันก็คุ้มนะแต่ว่า อันนี้มันจะเป็นยังไงมันก็กล่องเหมือนเดิมนะแล้วมันก็เละๆเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ติดสติกเกอร์เหมือนเดิมแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมมันก็น่าจะเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันแพ็คมาเหมือนเดิมแล้วอันนี้เราซื้อมา
ก็คราวที่แล้วเราสั่งมา500ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เราก็เห็นแล้วว่าคุ้มไหม
คุ้มมากเลยกินไม่หมดเลยอ่ะ
แต่คราวนี้เราอยากรู้เลยว่าเมื่อ 500คุ้มแล้วคราวนี้เราสั่งมา
1,000 บาท 1,000 บาท
แล้วมาดูพร้อมๆกันว่าคุ้มไหมเพราะเราเองก็ยังไม่รู้เพราะมันเรียกว่ากล่อง
ใช่ ซุ่ม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยว่ากล่องสุ่ม 1,000 บาทจะมีอะไรมั่ง
ใช่เลบอน
แต่ก่อนจะไปดู
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ อิคคิว เลบรอนถึง 500,000 sub นะถ้ากดแล้วไปดูกัน
โอเคครับนี่ครับกล่องสุ่มเราก็อยู่ตรงนี้แหละเรามาดูกัน
ก็คือ เพราะว่ารอบาแกะนะครับนี่วันนี้เรามาเป็นธีม อิคคิว เลบรอน FamilyFun นะครับ
อ๋อเสื้อ
บอก
IQ เลบอนนี่3 สี3สไตล์
ใช่ ก็คือไม่มีสีขาวด้วยก็คืออันนี้บอกเลยว่านี่ถ้าใครอยากได้เสื้อ อิคคิว เลบรอน FamilyFun สามารถสั่งได้เลยนะครับราคา250 บาทส่งถึงบ้าน
ใช่แล้วครับ ลูกฉันต้องได้กิน
กุ้ง
ลูกฉันต้องได้กิน
ป้า
ทำไมกินหลายอย่างจัง
ไม่ก็มีกล่องสุ่มหลายอย่าง
อ๋อจะได้ฉลาดใช่ไหม
ใช่มานี่หรือว่า
กล่องสุ่มราคา 1,000
บาท
1,000
บาท
ส่งฟรี
ทุเรศ
ไม่อันนี้ไม่ส่งฟรีอันนี้เสียตังค่าส่ง150 บาทถ้าต่างจังหวัดก็200 บาทอันนี้ถ้าในกรุงเทพปริมณฑลเขาคิด150 บาท เราจะไปเปิด
กัน
ไม่เปิดเลยสิ
เอาคนเลยเหรอ
1 2 3
ว้าวอะไรอ๋อยัง
โอ้ย
อ๋อเขาแพ็คไว้
ระวังเด็กๆก็ต้องระวังครับเพราะว่ามันมีไอ้หนวดกุ้งหนวดอะไรเดี๋ยวทิ่ม
ใช่
แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดถ้ามีอันนี้นี่ดูทีวีได้เลยนะ
ทำไม
เพราะมันมีหนวดกุ้ง โอเคครับผ่านครับเอาละครับเรามาดูหุย
อะไร เฮ้ย
แล้วนี่หนวดยาวๆหุยอะไรอะ
กุ้ง
เวลาเราน้ำแข็งนี่เราแกะแล้วเราโยนลงไปในน้ำได้เลยไหม
ได้
โอ้ยเท่าที่ดูตอนนี้ก็คือ
กุ้ง
เราเห็นปลาหมึกเยอะมากโอ้โหปลาหมึกสดๆครับทุกคนว้าว
อุ้ย
โอ้โหแล้วคราวที่เราได้ปลาหมึกแบบนี้2ตัวแต่คราวนี้ 1,000 บาทเราจะมาดูได้กี่ตัวครับ
คราวนี้ได้กี่ตัวคะ
ได้
ดูว่าปลาหมึกมีกี่ตัว
ปลาหมึกนี่ มาช่วยกันหยิบอ่ะ1 ตัว
อุ้ยตัวใหญ่มาก
2ตัวหูยหยิบมา
3
ตัวใหญ่มากเลย
3ตัว
คือ500 บาทแล้วเราเห็นเป็นหอยเชลล์ใช่ไหมวะ
4ตัว ปลาหมึกตอน500 บาทเนี่ยได้2ตัวอันนี้ได้ปลาหมึกใหญ่6ตัวแล้วทุกคน
เดี๋ยวเราปลาไปตรง
ปลาหมึกใหญ่6ตัวดูสิ
นู้น
เต็มถาดเลยคิว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีอีกเปล่า
นี่ก็ไม่มีแล้วเขาจะไว้ฝั่งเดียวกันแล้วก็มีปลาหมึกเล็กอีกนี่ปลาหมึกเล็กหยิบมา
อ๋อปลาหมึกเล็ก
นึกว่าหอยหลอดนะเนี่ย
ไม่ใช่หอยหลอดนี่ปลาหมึกเล็กอีกเพียบ
อ๋อเฮ้ย
หูเยอะ
ว้าว
อันนี้คราวที่แล้วเนี่ย500เรากินไป 6-7 คนอิ่ม
ใช่แต่ก็ยังเหลือนะ
คราวนี้ 1,000จะดูว่ายังไง
ดูปลาหมึกก็โอ้โหเยอะมากเลยค่ะเต็มถาดแล้วอ่ะ
ปลาหมึ กหมดแล้วเต็มถาดเลยครับ
นี่ อันนี้ 8 คนแค่ปลาหมึกครับ
นี่ปลาหมึก โอเค
500เฮ้ย
โหมีกุ้งอันนี้กุ้งอะไรอ่ะ
โอ้กุ้ง
อันนี้ใครรู้บ้างฮะ ล็อบสเตอร์อ๋อลูกล็อบสเตอร์ โหแล้วก็มีปูเอาหยิบปูขึ้นมา
ปู
ปู1ตัว
ปู 2 ตัว
2 ตัว 3 ตัวมาช่วยกันหยิบมา
3 ตัว 4 ตัว
4 ตัว
5 ตัว
5 ตัว
ไอ้บ้าเออ
เฮ้ยมี5ตัวนะครับครับ
ใช่
แต่ปูคราวนี้คราวที่เราได้5ตัวคราวนี้ก็ได้5ตัวเหมือนเดิม
ไม่เขาได้แค่
แต่คราว
ตัวใหญ่กว่าเดิมไหม
2
แต่ใหญ่กว่าเดิมแต่คราวที่เราได้กุ้งเยอะนะแต่คราวนี้ทำไมเห็นกุ้งตัวเดียว
ใช่ แต่ตัวใหญ่
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน
เผื่อมันอยู่ข้างล่างลองดูสิคะ
โอเค
เฮ้ยทุกคนมาดูปล
คิวแล้วเราก็ได้ปลาเหมือนเดิม
าอะไรครับเนี่ย
อันนี้ปลาแล้วหนุ่ยครับนี่ใช่ปลากระพงไหมครับเนี่ย
ใช่เลยครับปลาคงทะเลครับ
นี่ครับนี่ก็คือนักล่าปลาครับหาปลามาก่อนครับนี่ปลากระพงนะครับได้ปลากระพงมา
ก็
เฮ้ยทำไมเหมือนได้
หอยหลอดอุ้ย
หอยเชลล์ 1 ถุง
หอยเชลล์เต็มเลยประมาณ 20-30 อันนะ
โอเค
รอบนี้มาใส่ถุงมา
ใช่ประมาณ20-30 ตัวเลยเราไปปลากันโคตรเยอะเลย
นะใส่นี่ไปก่อน บอลไปปลาข้างนอกนั้น
ได้ของเล่นอุ้ย
โอเคอันนี้ก็ได้หอย
ก็ หอยอะไรอ่ะด้วย
นี่หอยเชลล์
อันนี้ก็เหมือนเป็น หอย
อันนี้หอยอะไรอ่ะเขาเรียกหอย
หอยลายเหรอ
อะไรครับนะหน่อย
หอยหวานครับ
หอยหวาน
หอยหวานโอเค
หอยหวาน
เฮ้ยหมดแล้วเฮ้ยวันนี้ไม่มีกุ้งเลยครับเนี่ย
เน้นปลาหมึกแสดงว่ากล่องนี้เป็นปลาหมึก
เดี๋ยวเราหยิบปลานี่มาก่อน
อันนี้บอกเลยนะทุกคนว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะคะมันดูเยอะมากนะ
คุ้มแล้วเหรอ
คือปลาหมึกประมาณ6 ตัว
พ่อว่าสำหรับพ่อนะคือ ปลาหมึก
มันไม่มีกุ้งไงคะ
กุ้งมันน้อยไปหน่อยแต่เขาให้ปลาหมึกมาเยอะก็ถือว่าคุ้มแต่ว่าถ้าจะคุ้มกว่านี้ต้องมีกุ้งเพราะเราชอบกินกุ้ง
ใช่เฮ้ยแถมให้
หรือไม่เขาก็คิดกุ้งใหญ่ตัวนี้
แล้วเขามีหอยแถมมีอะไรอันนี้เยอะมากเลยนะเนี่ยหอยกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีปูเยอะปูใหญ่ด้วยอุ้ยแต่ของ
โอ้ยตัวเดียวเอง
หอย
โอ้เย็นมากคราวที่แล้วเนี่ยจะเน้นตรง อาจจะเป็นช่วงก็ได้นะช่วงนั้นหอยหลอดเยอะกับกั้งเยอะ
มาเดี๋ยวเราอุ้ยอันนี้ถือว่าก็คุ้มนะอุ้ย
โอเค อันนี้ก็เป็น
โอ้ย
ทั้งหมดที่เราได้ในกล่อง 1,000 บาทกล่องสุ่ม
ใช่ เฮ้ย
ถามว่าคุ้มไหมเหรอ
ผมว่าสำหรับผมนะคุ้มเพราะว่าปลาหมึกอ่ะก็เยอะนะแล้วมีแบบมีปลา มีกุ้งถึงกุ้งน้อยไม่เป็นไรฮะ
แล้วอันเนี้ยหอยเชลล์นี่ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยนะ
โอ้ใช่ใช่หอยเชลล์ใหญ่
เออว่ะ หอยเชลล์ใหญ่กว่าเดิม
แต่สำหรับพ่อกอล์ฟนะถ้าดูจากปลาหมึกก็เหมือนจะคุ้มเพราะทั้งปลาหมึกทั้งปูแต่ว่าด้วยความที่เราชอบกินกุ้งก็คือถ้ามีกุ้งเหมือนคราวที่แล้วแค่มีกุ้งสักโลหรือครึ่งโลก็ถือว่าคุ้มแล้ว
โอ้โห ใช่
สำหรับพ่อกอล์ฟตอนนี้พ่อกอล์ฟว่าสำหรับพ่อกอล์ฟยังไม่คุ้ม
สำหรับผม
ถ้าเอา 1,000 บาทไปซื้อเนี่ยพ่อกอล์ฟจะซื้อกุ้งมาด้วยมันจะมีทางเลือกให้เราได้ซื้ออย่างปลาหมึกเนี่ยพ่อกอล์ฟอาจจะไม่ได้กินเยอะขนาดนี้อาจจะเอาปลาหมึกออกครึ่งนึง แล้วก็เปลี่ยนเป็นกุ้งมันจะคุ้มกว่านี้ไง แต่ถ้าเปรียบเทียบกับราคาก็ถือว่าโอเคอยู่
Yes, Daddy.
สำหรับผมผมว่าคุ้มนะเพราะผมก็ไม่ได้กินชอบไม่ได้ชอบกุ้งอะไรปลานั้นเพราะอย่างน้อยเขายังมีปูที่ผมชอบมีปลา มีอะไรแบบนี้นะทุกคนนี่
โอเคก็นี่ก็คือกล่องสุ่ม 1,000 บาทของเรา
ใช่
และเราเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปทำกินกันดีกว่าหิวแล้ว
ได้แต่บอกเลยอันเนี้ยของสดจริง
โอเคแล้วดูบรรยากาศรอบๆไว้คิว
เข้าเลย
บรรยากาศดีมากๆก็คือนี่มี แบบที่นาที่นี่เขามีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์และด้านห่ลังก็เป็นธรรมชาติ
ใช ใช่
ส่วนนาตาก็อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะให้แม่แนนเนี่ยเอาไปล้างให้เราเนาะแล้วก็ทางทีม
ได้
support เนี่ยเขาจะเป็นคนย่างคนอะไรเราก็รอกินรอกินรอกิน
ใช่
ใครชอบคลิปแบบนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามและรอดูต่อไปครับ
ใช่แล้วคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวพ่อก็จะลองสั่งกล่องสุ่ม300มาดูเรามี500 1,000แล้วเดี๋ยวลอง300ดูสิ
อยากรู้ว่า300เนี่ยมันจะเป็นยังไง
โอเคจะคุ้มไหมปักเดี๋ยวเราไปทำกันเลยปะ โอเคครับอันนี้เราอยู่ที่นาตาข่อยครับตอนนี้ บรรยากาศก็เอาเฮ้ย โหมาแล้วครับ หนุ่มน้อย ไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวจะไปทำตรงนู้น
ตรงไหน
ตรงนู้น
โอเคไป เดี๋ยวบอลพาทัวร์ที่นาตาข่อยนะครับ โอเคไปแล้ว อันนี้ให้ดูบรรยากาศที่ นาก็จะเลี้ยงเป็ดนะครับเดี๋ยวบอลดูวัวด้วยนะ นี่เป็ดจะมีเล้าเป็ด เล้าหมูนะครับนี่ เฮ้ยอ๋อถอยมา โหเลบอน ระวังตกน้ำนะครับค่อยๆไปนะครับน้องเลบอน อันนี้ยายครับอันนี้คือยายวินหรือคู่วินนะครับอันนี้เป็นยายแท้ๆของอิคคิว เลบอนอันนี้เป็นทีมงาน แม่ครัวหัวป่า อันนี้นะครับ นี่พี่แก้มนี่ครับ ผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างครับ หรือว่าลิซ่าแห่งหนองกระปุนะครับ
I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money.
All this bread so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping no.
นู่นครับเรียกว่า EQ ก็ไปขับ ATV กันที่นู่นครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆครับ ถนนก็คือไม่มีรถวิ่งนะครับ ก็เพราะว่าตรงนี้เนี่ยพอวิ่งสุดมาเนี่ยมันจะเป็นทางตันนะครับ ก็ตรงสุดนาพอดีนี่เป็นทางเข้า นาตะข่อยนะครับ โอเคมาแล้วครับ ATV ครับ มาเป็นแก๊งครับ อิคคิวกับเลบอนครับ โอ้โหเลี้ยวระวังครับระวัง
หมึกกับหอยเชลล์
อ๋อหมึกกับหอยเชลล์อุ้ย นี่เยอะเหมือนกันนะ 1,000 บาทถือว่าเป็นไงเท่าที่ล้างมาคุ้มไหมหรือว่ายังไม่คุ้มตามความคิดเราเลยเอาตามใจเลย
ไม่ค่อยแต่ก็โอเคอยู่
อ๋อคือพอดีพอดี
Yeah.
โอเค
หอยหมึกกุ้งมาริวเหลือปลา
โอเค โอเคครับก็คือตอนนี้ บรรยากาศที่มืดเร็วมากที่ต่างจังหวัดแย่มืดเร็วโอ้โหมืดมากหน้ามืดจัดโอเคครับพี่คิวก็ได้แก้ไขสถานการณ์ด้วยการเอา ATV มาส่องไฟมาคิวมา โอเคครับนี่เป็นการแก้ไขสถานการณ์ของน้องคิว ก็คือเขาระวังตกน้ำนะขับดีๆนะ ดูวิธีแก้ไขครับ พ่อ โอเค มาดูครับว่าแสงไฟโอ้ช่วยได้เนี่ย อ๋อครับปิดก็มืดเลยครับโอเคเปิดมา โอ้ช่วยได้ช่วย ได้อยู่ครับได้บรรยากาศนะครับตรงนี้
ดูแล้วลงทุนมากนี่แสงไฟฉาย
มีไฟ
วางไว้แบบนี้
อ๋อลำบากไปไหมเนี่ย
ไม่ลำบาก
อ๋อไม่ลำบากครับนี่ครับใช้แสงนี่แบบครึ่งชั่วโมงแสงหมดเร็วมากครับ แต่ว่า ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศนี่ดีจริงๆครับบรรยากาศ
เอาเต็นท์มานอน
โอเคครับ เดี๋ยววันหลังเราจะเอาเต็นท์มานอนเป็นแบบเอาตัวรอด1วันที่นาใช่ไหมคิว
ใช่ เดี๋ยวจะลองชิมครับมาดูกันจะเป็นยังไง ชิมเข้าไปแบบเข้มข้น อ๋อ จะกินแล้วนะ
เอาอัน
รสชาติเป็นยังไงคะ
สดไหมครับคิว
ต้องบอกเลยว่ายังครับ
ไม่เคยกินเหรอ
ยัง
ยัง
ไม่เอาไฟออกจากหน้าแสบตา
เป็นไงครับ
เอ็นวัว แต่ว่ามันจะมีกลิ่น
เนื้อปลาหมึกนุ่มมาก
หวาน
ดีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยนะผมชอบ
เดี๋ยวกองมัน
เยี่ยม
ก็ประมาณนี้ครับพี่คิวถ้าใครชอบคลิปให้เราทำกล่องสุ่มแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ไว้ครับ กด Subscribe แล้วคราวหน้าเราก็จะมาทำกล่องสุ่มอีกถ้าทุกคนชอบดูเนาะ
ใช่ ใช่ครับนี่ก็คือกล่องสุ่ม 1,000 บาทครับบอกเลยว่าคุ้มมากครับแต่ว่าถ้ามีกุ้งก็คงดีกว่านี้เพราะพวกเราเป็นคนชอบกินกุ้งใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ก็บอกเลยว่าคลิปนี้ก็กล่องสุ่ม 1,000 บาทก็ถือว่าอิ่มนะบาสน่าจะเหลือไว้กินพรุ่งนี้ได้แหละ
โอเค ใช่ก็เนี่ยอยู่เราตอนนี้เราอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9วันนี้เราจะกินทั้งหมด10คนนะครับ ก็เท่าที่ดูนี่ก็อิ่มทั้ง10คนคืออิ่มเนาะ
ใช่
แต่เราขอตัวไปกินต่อดีกว่า
ใช่ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย หอยเชลล์เป็นไงตา สดไหม โอเคครับ